นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ดูก่อนอานนท์เพราะอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตร ชาติธัมมาสตาชาติยาปริมุจจันติสัตว์โลกผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากความเกิดได้ สัตว์โลกผู้มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมพ้นจากความแก่ได้ สัตว์โลกผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากความตายได้ สัตว์โลกผู้มีโสกะปริเทวทุกโทมนัสอุปายสะเป็นธรรมดาย่อมพ้นได้เพราะอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตรเจริญธรรมทุกคนก็ขอความสุขสวัสดีให้มีกับพวกเราชาวบริษัทเลสเตอร์และขออนุโมทนากับคุณแอนคุณศิริสลา หงติลานนท์ที่ได้จัดโครงการนี้ให้เกิดขึ้นทุกเดือนแวบเดียวก็แวบเดียวก็จะสี่ปีแล้วหรือสี่ปีกว่าแล้วเนี่ย ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเราเราเกิดมาชาตินี้ขอมาสร้างบารมีกันสักชาติหนึ่งไม่งั้นเราเป็นเด็ก โตขึ้นมากว่าจะเรียนจบโอ้โห กว่าจะเรียนจบนะคิดดูเราผ่านอะไรมาเยอะแยะไปหมดและเราโดนซึมซับอะไรมาต่างๆเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะทั้งมีความสุขความทุกข์พอใจไม่พอใจยินดีหรือเฉยๆอารมณ์ตัวนี้มันวิ่งเข้ามาครอบงำจิตและเรารู้ไหมว่าที่สุดแล้วเอ๊ะเราเอาอะไรไปไม่ได้เหรอ ถูกต้องเราเอาอะไรไปไม่ได้แต่ปัจจุบันเราก็ต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุดการปล่อยวางบอกอย่างนี้ก็ต้องปล่อยวางเลยสิพระสอนให้ปล่อยวางปล่อยวางนี่ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรนั่นก็เรียกขี้เกียจ ปล่อยวางเนี่ยต้องปล่อยจากจิตภายในจิตภายในนี่ปล่อยวางปล่อยวางจากอะไรจากอารมณ์ต่างๆความขุ่นมัวบางคนบอกก็ต้องเอาตนเองกันสิตนเองแปลว่าอะไรผู้อื่นแปลว่าอะไรตนเองแปลว่าก็คือกลับมาฝึกจิต เมื่อจิตภายในเราถูกฝึกดีแล้ว ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมย่อมเป็นอนักษาทั้งศีลสมาธิปัญญาย่อมเป็นอนักษาฉะนั้นนี่เขาเรียกว่าเมื่อเราคุมจิตตัวเดียวเนี่ยคุมจิตอย่างเดียวเลยกลับมารู้สึกเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆเราก็เห็นว่าไอ้ตัวความคิดต่างๆอารมณ์ต่างๆผ่านมาแล้วผ่านไปนั่นเองฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเราอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขแล้วมีความสุขยังไงจริงๆเนี่ยสุขข้างนอกมันไม่มี มันมีแต่ความสงบต่างหากเพราะสุขอื่นเสมอด้วยความสงบเป็นไม่มี การปล่อยปละละเลยก็คือเมื่อไหร่ที่เราอยู่กับภายนอกเราบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย สิ่งนั้นน่ะคนนั้นน่ะทำแล้วไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ไม่ได้เป็นไปเพื่อความสุขมีการทะเลาะเบาะแว้งกันโต้เถียงบอกต่างๆนานาทำให้เกิด อะไรเกิดไม่มีความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในหมู่คณะองค์กรสังคมประเทศชาติหรือครอบครัวก็ดีทะเลาะเบาะแว้งกันนี่ก็เรียกผิดวัตถุประสงค์ฉะนั้นเราต้องเข้าไปช่วยช่วยทำไงให้เขากลับมารู้สึกตัวเองคือให้เขากลับมา มีที่พึ่งที่เกาะภายในของตนเองคือกลับมารู้สึกให้รู้ว่าจริงๆเนี่ยทุกคนเนี่ย ทุกคนนี่จริงๆแล้วเปรียบเสมือนน้ำใสอยู่แล้ว ในจิตภายในเนี่ยเหมือนน้ำใสอยู่แล้วจิตภายในบริสุทธิ์อยู่แล้วแต่ถูกอารมณ์ต่างๆที่วิ่งเข้ามาครอบงำจิต โมโหน้อยใจเสียใจเศร้าใจ โกรธแค้นอิจฉาริษยากันตัวนี้สำคัญที่สุดคืออิจฉาริษยากันทำให้เป็นบ่อกเกิดแห่งการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันไม่มีวันจบ แล้วเรื่องต่างๆมันจึงเกิดขึ้นเมื่ออารมณ์ต่างๆวิ่งเข้ามาครอบงำจิตปุ๊บ คราวนี้เสร็จเลย เสร็จเลยเจอเรื่องราวต่างๆครอบงำจิตไปฉะนั้นทุกข์จึงเกิดขึ้นทุกข์มีเพราะมีเราเรามีเพราะมีความยึดมั่นนั่นเองเมื่อเรากลับมาดูจิตเราก็จะได้เรียนรู้ว่าไอ้ตัวความคิดอารมณ์ต่างๆมันผ่านมาแล้วผ่านไป และเราสามารถนำมาบูรณาการใช้ได้กับชีวิตประจำวัน คือมีความเห็นที่ถูกต้องเป็นเบื้องต้นความคิดก็คิดถูกคำพูดก็พูดจาไพเราะสละสลวยควรแก่การงานการกระทำจึงเป็นการกระทำที่ถูกต้องอาชีพจะเป็นอาชีพที่บริสุทธิ์นี่อันนี้สำคัญ และต้องมีความเพียรในอาชีพนั้นด้วย ต้องมีความเพียรนะไม่ใช่บอกเอ้ยเราปล่อยวางละขี้เกียจไม่ใช่ต้องมีความเพียรในอาชีพนั้นข้างนอกเราก็ต้องทำไปอย่างมีความเพียรที่สุดไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเราจะ ทำต้องมีความเพียร มีสตินี้สติตัวนี้จะกลายเป็นมหาสติปัฏฐานทันทีเพราะมีปัญญากำกับถ้ามีสติธรรมดาเนี่ยทำไมทะเลาะเบาะแว้งกันโมโหน้อยใจเสียใจคิดฟุ้งซ่านรำคาญใจเนี่ยมีสติอยู่ แต่ขาดสัมปชัญญะฉะนั้นต้องมีสมาธิจะเป็นสมาธิขั้นที่สี่คือเห็นการเกิดดับเห็นจิตเกิดดับเป็นไปเพื่อละอาสวะกิเลสฉะนั้นต้องมีอาตาปีคือมีความเพียรเผากิเลสให้เร่าร้อนสัมปชาโนคือสัมปชัญญะคือมีปัญญาสติมาให้มีสติ พึงกำจัดอภิชาโทมนัสคือความยินดียินร้ายออกจากโลกเสียให้พินาศฉะนั้นที่เราฝึกเนี่ยเราจะมาฝึกจิตคือมีปัญญากำกับสติที สติตัวนี้จะกลายเป็นมหาสติเพราะเมื่อเรากลับรู้สึกปุ๊บข้างในจะเฮ้ย มันจะหยุดก่อนหยุดยับยั้งชั่งใจก่อนเฮ้ย ไม่ไปเพลิดเพลินไม่ไปยินดีนะไม่ไปยินร้ายด้วยปุ๊บกลับรู้สึกก่อนเฮ้ยอ๋อทำเลยเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ผู้อื่นฉะนั้นควรคิดควรพูดและควรทำแต่ถ้าสิ่งใดเฮ้ย ไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ไม่ได้เป็นไปเพื่อความสุข แก่ผู้อื่นเป็นไปเพื่อการขัดแย้งด้วยเป็นไปเพื่อการโต้เถียงด้วยสิ่งนั้นไม่ควรคิดไม่ควรพูดและไม่ควรทำฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่พวกเราจะได้มาร่วมกันฝึกจิตตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสี่อริยมัคค์มีองค์แปดซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้และวันนี้พวกเราจะได้ร่วมกันน้อมแผ่เมตตา ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากจิตภายในที่พวกเราได้ฝึกดีแล้วไปพร้อมๆกันหงายมือไว้ที่หน้าตักนั่งสบายๆสูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆสูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่ง ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ ยกมือขวาขึ้นมาสองนิ้วแต่ไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ลมหายใจก็หายใจอยู่แต่เราไม่เกาะลมหายใจแล้วไม่ต้องไปเกาะเราน้อมความรู้สึกลงไปที่กลางอกเลยแล้วจะสังเกตดูสูดลมหายใจยาวเนี่ยปึ๊บตัวความคิดอารมณ์ต่างๆปึ๊บมันจะดับเลยมันจะดับ พอเรากลับรู้สึกปุ๊บเห็นการเกิดดับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เขาเรียกว่าเห็นการเกิดดับ ชั่วลัดนิ้วมือเดียวชั่วลัดนิ้วมือเดียวเห็นการเกิด ชั่วลัดนิ้วมือเดียวเหมือนช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น แต่คราวนี้เมื่อจากภายนอกเราเข้าสู่ภายในเลยเป็นไปเพื่อการหลุดพ้นเป็นไปเพื่อกระทำพระนิพพานให้แจ้ง เมื่อเราตามรักษาจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีสามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ถ้ายังมีสังโยชน์เหลืออยู่จะได้เป็นพระอนาคามีในที่สุดที่สุดเราก็ต้องปล่อยวางไม่ปล่อยวางตอนนี้แล้วจะไปปล่อยวางตอนไหนไม่ฝึกตอนนี้เราจะไปฝึกตอนไหนไม่เพียรตอนนี้เราจะไปเพียรตอนไหน เพราะที่สุดเวลาก่อนที่เราจะตายร่างกายนี้จะต้องทิ้งไว้ในโลกนี้เราเอาแต่จิตที่ฝึกดีแล้วไปถ้าจิตไม่ถูกฝึกเราก็หลงติดอยู่กับวัฏฏะสงสารคือการหมุนวนคือการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง ฉะนั้นเราเกิดมาชาตินี้ภายนอกเราก็ทำไปเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ผู้อื่น สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ จะมีความรู้สึกวุบ วุบ วุบอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ จะมีความรู้สึกคล้ายๆหัวใจเต้น ตั้งแต่นี้ต่อไปไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำตามรักษาจิตไปทุกขณะเพราะบุคคลใดตามรักษาจิตบุคคลนั้นย่อมพ้นจากบ่วงมารได้ เราเจอใครเราก็บอกใครบอกว่าดูจิตไว้นะดูจิตไว้พ่อแม่พี่น้องลูกหลานดูจิตไว้ปล่อยวางต้องปล่อยจากจิตภายในแต่ภายนอกก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดกับปัจจุบันนั่นเอง สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไปเรื่อยๆเราดูซิอะไรกระเพื่อมอยู่ที่กลางอก พระพุทธเจ้าเรียกสิ่งนี้ว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน สัมผัสความรู้สึกกลางอกไปเรื่อยๆ มันจะวุบวุบบางทีเบาๆบางทีหายไปเลยนะก็ไม่ต้องไปตามหาเขาแต่ให้รู้ว่าอ๋อฐานของจิตอยู่ตรงนี้แค่นั้นเองเมื่อรู้จักฐานของจิตแล้วเราจะได้มาเรียนรู้การแผ่เมตตาจากจิตภายใน พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าเมตตาเมื่อเจริญให้มากกระทำให้มากย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายย่อมเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายเทวดาย่อมคุ้มครองรักษา
ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อเรากลับมาดูจิตเห็นการเกิดดับภายในจิตภายในตัวเนี้ยเขาจะเป็นปัญญากำกับสติอีกทีหนึ่งแล้วนี่แหละคือที่พึ่งที่เกาะของตนเองเมื่อเราเรียนรู้แล้วพวกเราจะได้มาร่วมกันน้อมแผ่เมตตาจากจิตภายในไปพร้อมๆกัน หงายมือไว้ที่หน้าตักนั่งสบายๆปวดเมื่อยก็เปลี่ยนอิริยาบถได้สบายๆผู้ใหญ่คนแก่มีอายุมากบางทีปวดเข่าเจ็บหลังนั่งเก้าอี้ให้สบายๆท่าไหนก็ได้ สูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆ สูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่งผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางหน้าอก ค่อยๆหลับตาช้าๆสัมผัสความรู้สึกกลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ จะมีความรู้สึกวุบ วุบ วุบเห็นจิตเกิดดับภายในไปเนืองๆ เมื่อเห็นการเกิดดับเห็นจิตเกิดดับตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสี่ เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี ย่อมสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ถ้ายังมีสังโยชน์เหลืออยู่จะได้เป็นพระอนาคามีในที่สุด อานิสงส์แห่งการฝึกจิตนั้นมากมาย เหลือขนานับ ฉะนั้นเมื่อทุกคนได้เรียนรู้การฝึกจิต จิตภายในนี่แหละเขาจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้ด้วยตัวของเขาเอง เมื่อมีกุศลในการปฏิบัติแล้วน้อมจิตกลางหน้าอก โดยไม่ต้องออกเสียง แผ่เมตตาไปไม่มีประมาณ จากกลางหน้าอกแผ่ออกไปที่มือ คลื่นกระแสจะวุบ วุบ วุบไปเรื่อยๆแผ่ออกไปทั่วตัว แผ่ออกไปรอบบริเวณบริษัทเลสเตอร์ โดยมีคุณสิริสลาองค์ติลานนท์เป็นประธาน กุศลและบารมีที่พวกเราทั้งหลาย ชาวบริษัทเลสเตอร์ และประชาชนชาวสยาม ได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมัคค์มีองค์แปดดีแล้ว ขอน้อมกุศลผลบุญนี้ น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอให้ทรงหายจาก พระประชวรโดยเร็วพลัน ขอให้มีกำลัง ขอให้มีกำลังแข็งแรงและสมบูรณ์ ขอให้ทรงหายจากอาการประชวรโดยเร็วพลัน ภายในจะสงบไปเรื่อยๆ จิตภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆ นิ่งก็รู้สึกในความนิ่งสงบ ก็รู้สึกในความสงบ แผ่ออกไปทั่วจังหวัด ทั่วประเทศ กุศลและบารมีที่พวกเราทั้งหลาย ประชาชนชาวสยาม ได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมัคค์มีองค์แปด ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้ว ขอน้อมกุศลผลบุญนี้ น้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม บูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ทรงปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยนี้ไว้ ให้พวกเราได้มีที่อยู่ที่อาศัยจวบจนทุกวันนี้ ขอพระองค์ทรงสถิตในดวงใจ ของปวงชนชาวไทยตลอดกาล ขอพระองค์ทรงสถิตในดวงใจ ของปวงชนชาวไทยตลอดกาล น้อมกุศลจากจิตภายในน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชน ชาวไทยตลอดกาล น้อมกุศลจากจิตภายใน ขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของพวกเรา ที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ทรงตรัสเป็นปฐมบรมราชโองการว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล ภายในจะสงบไปเรื่อยๆน้อมกุศลจากจิตภายในน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล น้อมกุศลจากจิตภายใน น้อมถวายเป็นพระกุศล แด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล นึกถึงพ่อให้พ่อมีความสุข ให้พ่อมีความสุข ให้แม่มีความสุข ให้แม่มีความสุข พี่น้อง ญาติสนิทมิตรที่รัก ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เทพไทยเทวาทั้งสิบทิศ ขอมีส่วนได้ร่วมอนุโมทนาบุญโมทนากุศลในการครั้งนี้ ที่พวกเราทั้งหลายชาวบริษัทเลสเตอร์ โดยมีคุณสิริสลาองค์ติลานนท์เป็นประธานณการนี้ ได้ร่วมกันน้อมกุศลที่ได้ฝึกดีแล้ว น้อมแผ่เมตตา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอให้ทรงหายจากพระประชวรโดยเร็วพลัน ขอให้ทรงหายจากพระประชวรโดยเร็วพลัน ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงหายจากพระประชวรโดยเร็วพลัน ภายในจะสงบไปเรื่อยๆ จิตภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆ นิ่งก็รู้สึกในความนิ่ง สงบก็รู้สึกในความสงบ เมื่อทุกคนได้เรียนรู้การฝึกจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆทุกขณะ จะมีสภาวะธรรมแห่งการหลุดพ้นที่อาตมาได้แต่งไว้สามเดือนกับเจ็ดวัน คนที่ฝึกสติปัฏฐานสี่ ของนั้นดีใครไม่รู้ดูไม่เห็น การปล่อยวางขันธ์ห้านั้นลำเค็ญ ปล่อยไม่เป็นจิตตกฐานฌานตกลง ปฏิบัตินั้นต้องทิ้งสิ้นทุกสิ่ง เห็นของจริงเป็นสมมุติไม่มั่นหมาย จิตเริ่มดิ่งญาณเริ่มเกิดทิ้งรูปกาย สมดังหมายเห็นจิตลงภวังค์ แล้วจากนั้นเห็นจิตเจ็ดขณะ ขันธ์ห้าละออกจากจิตหรือไฉน กายก็ละจากขันธ์ห้าปิติใจ รู้ภายในเห็นจิตวิมุตติพลัน แล้วจากนั้นเห็นจิตหลุดจากจิต เพ่งพินิจว่าอะไรไฉนนั่น เหมือนพระจันทร์ทอแสงผ่องอำพัน จิตดวงนั้นเป็นวิมุตติหลุดพ้นเอ่ย เมื่อทุกคนได้เรียนรู้การฝึกจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆเหมือนน้ำหยดในตุ่มติ้งติ้งหยดไปเรื่อยๆมีความเพียรก็หยดไปเรื่อยๆน้ำก็เต็มตุ่มได้ฉันใดจิตที่ถูกฝึกดีแล้ว กุศลและบารมีที่พวกเราได้ปฏิบัติดีแล้วสิ่งนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเรา เพราะเราเกิดมาชาตินี้ขอมาสร้างบารมีกันสักชาติหนึ่ง ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินตอบแทนบุญคุณบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ทรงปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยนี้ไว้ให้พวกเราได้มีที่อยู่ที่อาศัยจวบจนทุกวันนี้